เอาละครับสวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ Monster Hunter Story อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็จะมาตามล่าไอ้เจ้าคุรูเปโกะตามที่คุณซิมอนขอไว้นะครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นคาทวานอยู่ตรงนู้นไกลๆเดี๋ยวขออ้อมก่อน นั่นน่ะคาทวาน
มีแคทวานอยู่ตรงนั้น
นั่นน่ะเห็นแล้ว
กูเสียใจว่ะ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
นี่เพื่อน ฉันว่าน่าจะต้องเป็นเจ้าขี้โม้ที่คุณซิมอนพูดถึงแน่นอนเลยนะ
รถถังเรือดำน้ำ พัฒนาประเทศ
โอ้เชียเอ้ยพี่แต่เรื่องขี้โม้จริงด้วยกูรู้เลยทำไมมึงชื่ออย่างงี้นี่ตายซะเถอะ นี่ตัวพันนี้น่าจะเทคนิคแน่นอนนะผมว่า ไปเราซัด power ยัดหน้ามันนาน power power เลยวะนั่นมันเทคนิคจริงด้วยนั่นน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ตอบ
เอ้า เอ้ยมันคือยืนนิ่งวะ เอ๊ เนี่ยนิ่ง พอเขาถามอะไรกันนิ่งบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เนี่ยนิ่งเนี่ยนิ่งหลายตายซะรวก ตูมหน้าโยก นี่
เฮ้ยใครอยากได้ตำแหน่ง
อ้าวกรีดกรีด เฮ้ยลาเทียนโหโอ้โหแล้วทำไมมันดำมาขนาดนั้นวะเนี่ย นี่มึงเรียกเบ้ออกมาปกป้องรับหน้าแทนกันเหรอ เอ๊ สุดยอดจริงๆเดี๋ยวลาเทียนมันน่ากลัวมากอะ ยังไงวะเนี่ย แล้วเรามีท่าอะไรพอจะสู้กับลาเทียนได้บ้างไหมวะเนี่ย ภาพในวันนั้นมันยังตามมาหลอกหลอนอยู่เลยแหละทำไมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้สิ อู้ โฮลีชิตตีโอ้โห กูไปแล้วอยู่ทำไมเราหนีดิ เฮ้ประวัติศาสตร์มันคงไม่ซ้ำรอยหรอกมั้ง อยากเอา ไอ้ แต่ก็อยากให้อยากให้เคซูมันได้ใช้ท่าไม้ตายผมยังไม่ได้เห็นท่าไม้ตายไอ้เคซูเลยเนี่ย เอามา เล็งหัวราเทียนเนี่ยแหละเอา เอาให้หัวมันแตกก่อนอือ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดไม่แรงเฮ้ยตัวนี้อาจจะกัดไม่แรงก็ได้อาจจะเป็นมาเรียกมาเป็นเบ้มันเฉยๆถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเราควรลุมตีคุรูเปโกะให้มันตายก่อนดีไหม เนาะ เอาเอาคุรูเปโกะให้มันตายก่อน แล้วไอ้ตัวนี้มันอาจจะหนีก็ได้เออมึงกากอยู่แล้วคุรูเปโกะ อ่าทำอะไรทำอะไร เฮ้ย buff attack เฮ้ยมัน buff attack ให้ลาเทียน โอ้โหเริ่มแรงละเริ่มแรงละ แง้ม แม่เคซูมันไปเล็ง อยากขี่อ่ะถ้าขี่ จะบังคับให้ตีคุโรเปโกะให้มันตายก่อนเลย ยังไงก็ต้องเอาคุโรเปโกะให้มันตายก่อนแหละผมว่าไม่งั้นมัน buff เรื่อยๆ มันอาจจะมีฮิวด้วยก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยจุ๊บปุ๊บฮิวก่อน เอาเฮ้ย เดี๋ยวมันมีท่าตีด้วยเหรอเนี่ย เออกัดมันลูก ชิบหายแล้วถ้ามันลุมเคจูโอ้ยดีนะลาเทียนมากัดเราแล้วมันกัดโคตรแรงเนี่ยขี่ได้แล้ว เสร็จฉันละทีนี้ เอาคุโรเปโกะให้มันตาย เอ่ออุ้ยลาเทียนมันเล็งเราว่ะ แต่อยากเออคุโรเปโกะก็เล็งเหมือนกันเอาสิอ่ะ ไม่นะชิบหายโอ้ย ชิล้มไหมเนี่ยล้มไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาเทียนลาเทียนไม่เอาอุ้ย poison ติดพิษไหมวะโอ้ยไม่ติดไม่ติดโอ้ยขนลุกเลย อะไรจังหวะนี้ไม่ได้แล้วต้อง ต้อง ulti ยัดหน้าแล้วโอ้ย ฮะ ไอ้มันฮิว ไอ้คนโลไปโกะมันร้องเพลงฮิวได้จริงๆด้วยไอ้บ้าโอ้โหอะไรฮิวหมูอีกต่างหาก ไปถ้าไม่ตายเฮ้ยอะไร ห้อยห้อยหัว หงีเอ้ยเอ้ย จู้ อะไรวะเนี่ย ยัดเคไฟฟ้าแสนโวลต์โอ้โหตีหมูป๊าดอันตีตีหมูเอ้ยหัวแตกเลยสุดยอด ไอ้เคซูโคตรเก่ง เฮ้ยสุดยอดมากกระจู เฮ้ยฮิวก่อนกูไม่ไหวไม่ไหวตายเอา โอ้ยดีนะฮิวถูกตัวไอ้บ้าเอ้ย กัดมันลูก มันก็ไม่กัด มันก็ไม่กัดคุโรเปโกะสักทีเว้ย โอ้โอ้ โอ้ยดีนะยืนไหวป้า โอ้แต่ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนตัวออกแล้วเอาใครสักคนมารับหน้าแทนก่อนเอ้ย ยันกูโอ้จิกหน้ามัน เราฮิวกันโอ้ยตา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 ย รุนแรงเหลือเกินไอ้พวกนี้นี่ ฮิว โอ้เต็มเปี่ยม เออสัตว์หน้ามัน critical ด้วย แน่ buff attack อีกโอ้ยตายตายตายแค่นี้ยังตีแรงไม่พออีกเลยนี่ โอ้ ทำไมมันเหมือนเบาลงวะ สงสัย buff ก่อนหน้านี้มันหมดแล้วมั้ง เอาละ Fireball ยัดใส่โคโลไปโกะเลยลุมให้มันตายก่อนอันตรายหายเลย เดี๋ยวนะ เปี้ยเปี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ วอลคลาย buff ให้เพื่อนสามตา น่าสนใจอยู่นะ buff ทั้ง Attack ทั้ง Defense แต่ก็อยากเอา damage ตีหน้ามันไหวไหมเออเนี่ย พอดีเลย เอา damage เฮ้ย จัดไป ตายไอ้คุโรเปโกะ เฮ้ย เฮ้ยท่าโอ้โหอือโอ้ยส่งพลัง เฮ้ย ติดชาด้วย สุดยอด ถุยเข้าไปซ้ำ ตายยัง เออ ตาย เฮ้ย จบสิ้น อ้าว ยังอยู่อีกเหรอ ไอตัวที่เรียกเองมามันตายแล้วนะลาเทียน โอ้โห เฮ้ยทำยานคุกกูกูติดพิษอีก เอาเข้าไป เปลี่ยนตัวออกเอากุละมากัดหน้ามันก่อนแล้วกัน อะ เอ่อกุละมีท่าอะไรมั้งโอ้กุละ โอ้ยน้องหลามกูไม่มีท่าอะไรเลยเฮ้ย มาเอาเข้าไป อืมโอ้เลงเรา แล้วลาเทียนมันประเภทอะไรวะเนี่ย ลืม อืมยัดท่าเมื่อกี้ใส่หน้าอีลาเทียนเอาไม่พออีก อ๋อ ท่า ลาเทียนมัน น่าจะเทคนิคงั้นเรา เทคนิคก็เฮียแล้ว เออ ชิบหาย เออโอ้ตายเลยโอ้ แอะต้องสังเวยสักชีวิตตลอดละนะ อ้าวไปเล็งพี่หลามกูอีก speed ชน speed เหรอ อืม มันใช้ท่าอะไรไม่ได้เลยสิ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเอาตัวอื่นมารับแทนน่ะ อืม เคซูปะ
นี่กูอีกแล้ว
เอ้ยเทคนิค จัดไป เราก็เทคนิคซ้ำช่วยมัน ฮะ อะไรกัน
นี่กูออกมารับตีนแท้ๆเออ
ไม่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 ยืนไหวยืนไหวลูกยืนไหว เฮ้ย รุนแรงจริงๆ เออซัดหน้ามัน เฮ้ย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 ตีหมูเว้ย โอ้โหเคซูเกือบตายบ้า โอ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ โกรธอีก เฮ้ยอันนี้ แหม กูเล่นเป็นแล้ว ฮ่าฮ่าอือ เฮ้ยจะขี่ได้อีกรอบจะขี่ได้อีกรอบแล้วเนี่ยถ้างั้นฮิวให้เคซูก่อน นี่ฮีนไปลูก โอ้โหคอตกแล้วไหวไหมเนี่ย ยืนไว้อดทนไว้ฮีนก่อน คิวคิวได้ไม่เต็มหรอกโอ้ยดีนะเลงเรา แงม ขี่ได้ยังเฮ้ยอีกรอบ อ่าอีกรอบก็ไม่หวั่นเล่นเป็นแล้วเว้ย ไปไปไป แบะ ขี่ได้ละทีนี้ Rider Time เออเอาละเวลาวัดใจละทีนี้มา speed เอา น่ะ
อี
เออโอ้ยแรง ต่อไหมล่ะอ้าวต่อ ต่องี้ก็ speed ต่อดิอ่ะ speed เหมือนกันอีก นี่เออเอามาโขกกันให้มันตายกันไปค่ะเออตายจริงด้วย เฮ้ยบทเวรบทกรรมซะทีป้า
ใครจะไปคิดว่าจะมาเจอ monster ติดเชื้อที่นี่วะ กลับไปรายงานกันเถอะเพื่อน
ฉันได้อ่านรายงานของเธอแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะแย่กว่าที่ฉันคิดเอาไว้นะ เราคงต้องรีบไปที่โอเอซิสก่อนที่ทุกอย่างจะแย่ลง
ที่โอเอซิสอีกแห่งอ่ะหมู่บ้านอัลบารักมีข่าวลือแปลกๆอยู่นะช่วงนี้น่ะ ในทะเลทรายยามราตรีมีอสูรสีดำบดบังดวงจันทร์บนท้องฟ้า
อสูรสีดำเหรอ อาจจะเกี่ยวกับแสงสีดำก็ได้นะ
ฉันไม่รู้เรื่องอสูรหรอกนะแต่ฉันไม่ปล่อยให้หมู่บ้านนั้นถูกทำลายแน่
นายเป็นอะไรไปอะเหมียว
อันบารักเป็นบ้านเกิดของริเวอร์โต้น่ะ
เงื้อจริงเหรอ
พวกเรา hunter จะบุกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะพวกเธอจะมาด้วยไหมล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วใครจะพลาดที่จะได้ร่วมวงกับเรา hunter ล่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบร้อนไปพวกนายยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำนะ
ก่อนอื่นก็ไปที่โออาซุม เหล่า hunter ตั้งแคมป์อยู่ที่นั่นแหละ อย่าลืมไปคุยกับเจนทอด้วยล่ะ เอาล่ะ ระวังตัวด้วยนะ
นี่ฉัน mark จุดบนแผนที่ให้แล้วนะเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมตัวสักหน่อยเจอกันที่โออาซุมนะ
ดูที่แผนที่สิเพื่อนน่าจะต้องเป็นทางไปที่โออาซุมแน่ถ้าตามถนนไปแล้วก็จะต้องเร็วกว่ายานคุดคูแน่
อ้าวไอ้นี่ พูดจาไม่ให้เกียรติยันคุดคูเราเลยนี่นี่ มาสำแดงความเร็ว speed up go เป็นไงถึงไวก็ติดจรวด นี่ โออาซุม หรือมันอ่านว่าออซัมวะ ไม่รู้ อ่านเงี้ย อ่านอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยพวกแกอีกแล้ว
นี่เราได้ยินว่ามีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นที่นี่เหรอคุณกัปตัน
เฮ้ยนี่พวกเอ็งโผล่มาเพื่อบอกสิ่งที่ฉันรู้อยู่แล้วกันเหรอโอ้หัวหน้า โอ้ริวโต้กำลังรออยู่เลยตอนนี้อวารักกำลังถูกโจมตีด้วย monster สีดำเนี่ยอะไรนะ แล้วทุกคนเป็นไงบ้างครับ พวกเราอพยพประชาชนแล้ว แต่ว่ามีทรายดูดโผล่ขึ้นเต็มไปหมดเลยเราเข้าใกล้หมู่บ้านไม่ได้ น่าเสียดายแต่คงต้องทิ้งหมู่บ้านแล้วล่ะ
วางใจได้เลยเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง
ทำไมนายถึงพาไรเดอร์มาด้วยเนี่ยฉันไม่คิดจะให้เจ้าพวกนี้เข้าร่วมหรอกนะพวกเขาช่วยได้นะหัวหน้าเชื่อผมสิ เอาละถ้าแกว่างั้นแล้วก็ฉันจะลองดูก็ได้
นี่ไอ้ตะลุงนี่นี่ ไม่รู้ซะแล้ว ถึงตอนนี้ฉันจะเป็นไรเดอร์แต่เมื่อก่อนฉันเคยเป็น hunter ผู้ฆ่าฟาตาลิสเลยนะเว้ย
เองไม่ช่วยเราแล้วดิเวอร์โต
โอ้ยเสียงครับหัวหน้าปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
ฉันปลอดภัยแต่หมู่บ้านนี่สิตราบใดที่ยังมีทรายดูดเราก็กลับหมู่บ้านไม่ได้นะไหนจะเรื่องเจ้าแสงสีดำนั่นอีกพวกเรามัวรอช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
นี่ไดโนเสาร์สีดำก็คือแบ็คไบกันเหรอ
มันเข้ามาโจมตีในตอนกลางคืนเราเลยระบุตัวมันไม่ได้นะแต่เราเห็นเขาขนาดใหญ่อยู่ในหมอกนะแล้วก็เสียงคำรามจนแสบหูเลยล่ะ
มันจะต้องเป็นเดียบอสที่ติดเชื้อแน่
เดียบอสเหรอเหมียว
ใช่แล้วที่น่ากลัวคือเจ้านั่นมันตัวโคตรใหญ่เลย ถึงปกติมันจะไม่ค่อยออกห่างจากรังแล้วก็โจมตีผู้คนก็เถอะ
นี่เราต้องรีบทำอะไรสักอย่างเลยล่ะเหมียว
ก่อนอื่นเลยเราต้องจัดการอะไรสักอย่างกับทรายดูดซะก่อนมันอาจจะเป็นเพราะเจ้าเซฟาโดมก็ได้ มีจุดที่น่าสงสัยอยู่สามจุดน่ะ
นี่เดี๋ยวเราจัดการกันเองเหมียว
เฮ้ยพวกเองเนี่ยนะเอาเถอะรายงานมาด้วยแล้วกัน ฉันอยากให้พวกเธอไปดูที่เนินทรายแล้วก็ถ้ำเกลือให้หน่อยเนี่ยอย่าลืมเตรียมของใช้ที่จำเป็นก่อนออกไปล่ะ
นี่ฉันอยากไปเห็นวังวนทรายว่ะเพื่อน เอาละรีบไปจัดการกันดีกว่าพอเรากลับมาทุกคนจะได้สรรเสริญเรายังไงล่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอแต่เห็นด้วยป่ะ บังอาจมาดูถูกฉันงั้นเหรอ เฮ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยวมัน turf war กันเหรอเฮ้ยอยู่ดีๆก็กัดกันเฉยเลยเอา เอาตาย แถวนี้มันเถื่อนใช่ไหม อะไรวะเนี่ย ไปดีกว่ากู มีอยู่สองจุดแล้วไปขวาก่อนแล้วกันงั้น ไป เอ๊ะมีคัทวานดักหน้าทางเข้าด้วยแวะเจิมเป็นสิริมงคล อืมถึงยังวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโล่ง โล่งโจ้งเลยลานบอสปะวะ
หนองน้ำนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยเพื่อน เงอะไรอะ
เออบาลอด สีบาลอตมันแปลกๆวะ เออ อ่าไอตัวหัวแข็งตัวเอาค้อนมาพอดีจะทุบให้หัวโยกเลย บาลอตปกติมันชอบพุ่งเข้าใส่ไม่ power ก็ speed แต่ผมว่าไอตัวมันเนี้ย เอ้า เทคนิคเฉย หมดกัน คำนวณอย่างดีอะไรกันเนี่ย นี่ยังไงก็ตามผมอยากเอาเปโกล่ามาซัดหน้ามันออกมา เอาละเปโกล่า ได้เวลาสำแดงเดชแล้วลูก speed attack เฮ้ย double attack เขี้ยวประสานเขี้ยวอือหน้าโยกเอาขี่ได้ขี่ดิ เอาไปกินถ้าไม่ตาย kinship attack นิ้ว เปโกล่า ชูด อือพลังแห่งกระต่ายหมุน เฮ้ยดันพลังต่อโอ้ ย อือนายโยก เออตาย Easy
นี่เกือบไปแล้วนะเหมียว แต่ดูเหมือนเจ้าตัวการจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเพื่อน
งั้นโอเคไปต่อไป หืม นั่น นั่นไดเมียวใช่ไหมน่ะ ไดเมียวหรือโชกุนวะ อืม เดี๋ยวแวะขุดก่อน เอ็งไดเมียวหรือโชกุนเนี่ย เอามาเลี้ยงได้ไหมอ่ะอยากเลี้ยงอ่ะตัวเนี้ยเท่เอ้ย อะไรเนี่ยมี มีมอนมาตัดหน้าด้วย
เงอให้ตายเธอลาจังนะไดเมียวซาซามินี่เหมียว
อือหือโคตรเท่ เฮ้ยชอบอ่ะ อยากเลี้ยงตัวนี้อ่ะอยากเอามาขี่น้องปูล น้องปูล
อยากได้อะไรปะนั้นเหมียว
จะพยายามลองปลาอันนั้นดูแล้วกัน ได้ปะวะ ลองลองลอง อืมมัน มันน่าจะ speed นะไอตัวพันนี้เนี่ย แต่เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะ มา ไป เฮ้ยเทคนิค เฮ้ย ถุยเข้าไปแหมะเออ เป็นปูขยับไวๆต้อง speed ได้โอ้ดูท่ามันดิโคตรจะ speed เลยทำไมมันเทคนิควะ ให้ตายเถอะออกมาดิ
นี่กระจู
นี่แหละไดเมียวมันเป็นธาตุน้ำใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวโดนเคซูช็อตให้หน้าโยกเลยอือทุบไปก่อน ไอ้ยะ ไอ้มีตั้งการ์ดด้วยไม่เป็นเจ๋งว่ะเนี่ยอยากได้ เออกัดมันลูกอือช็อตช็อตช็อตติดชาไหม โอ้ฮะ counter attack โอ้โห เอ้ยประจันหน้า เอาเอาเอา เอาเสียงเสียง bug เสียง bug bug ไง เออ ตอดตอดมันไปเรื่อยๆก่อน มันน่าจะติดชาแหละตัวนี้นะเอา counter attack เราด้วยอ่ะโบะโอ้โหหน้าหงาย อือ มันเคาน์เตอร์กี่ turn วะเนี่ย โบะเข้าไป <laughs> เฮ้ยขี่ได้จัดไป นี่กัดมันลูกกระจู งำงำ ยังไม่เลิกเคาน์เตอร์อีกเหรอโอ้โห โอ้พ่อเอ้ยเคาน์เตอร์อะไรขนาดนั้นอ้าวไปจันหน้า ฉันอ่านการเคลื่อนไหวแกออกแล้วเว้ย อือเจ็ดสิบเจ็ด Kinship up เอาละเอ๊ะ มันไม่ประจันหน้าเว้ยเดี๋ยวนะ ไม่ประจันหน้าถ้างั้น กลัวมันตายด้วยเอาเดี๋ยวเราใช้ kinship เลยแล้วกันเอา kinship ยับยัดหน้ามันเสร็จแล้วเฮ้ยอะไรทำอะไรอะ Attack up ไอ้พลังเองกระจูเอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวนี่มันกลางทะเลทรายเองห้อยอยู่กับอะไรวะเนี่ย ไอ้ ไอ้เคซู ห้อยอยู่กับอะไรวะเนี่ยโอ้โหอือไฟฟ้าแสนโวลต์ เออปางตายอุ้ยติดชาด้วยสุดยอดไปเลยเฮ้ยดันพลัง เฮ้ยเสียงมันบั๊กจริงนะ เสียงมันบั๊ก เฮ้ยคอตกแล้ว เหมือนมันจะตายแล้วเว้ยหรือมันติดชามันเลยคอตกวะเอาปลาไปก่อนแล้วกันงั้นน่ะ ไอ้เพนบอล จิ้วอ้าว โอ้ยตายเลยตายเลย แล้วเพนบอลกูละเงี้ยอย่าบอกว่าเสียไปเลยนะ โอ้แย่จริงๆเสียฟรีไป turn หนึ่ง เออเอาไปเพนบอล มาไป ปิ้ว มา งำถุยไปโอ้ โคตรแรงเอาตายโอ้ดีนะปาเพนบอลไปแล้ว easy
นี่เราจัดการไดเมียวซาซามิไปแล้วแต่ดูเหมือนทรายดูดจะยังไม่หายนะเพื่อน เราไปเช็คทั้งสองจุดแล้วแต่ยังไงก็ตามเรายังไม่ได้ไปเช็คเซฟาโดมเลยนะ เดี๋ยวนะเพื่อนนี่มัน นี่มันเกล็ดของเซฟาโดมนี่ นี่ฉันว่าแล้วว่ามันต้องเป็นเซฟาโดมแต่เกล็ดนี่มันเป็นสีดำนะนี่เรารีบกลับไปรายงานกันก่อนดีกว่า
ก่อนจะรายงาน ถ้ำปูกูล่ะ ไม่นะมันไม่มีถ้ำไอตัวนี้จับไม่ได้หรอกเลย โอ้เสียดายจริงๆ
พวกเราเจอตัวการแล้วมันคือเซฟาโดมยังไงล่ะ
ให้ตายสิเจ้าพวกนั้นน่ะมันซ่อนตัวอยู่ในทะเลทรายตลอด ดูเหมือนจะเป็นงานยากกว่าที่คิดนะ
แล้วอย่างนี้จะให้ทำยังไงวะ
สิ่งที่เราทำได้มีแค่สวมใส่อุปกรณ์เมฟขิงแล้วก็ลุยให้สุดกำลังแค่นั้นแหละ
ฮ่าหือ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  ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวให้กระจ่าง
เราก็พร้อมที่จะแถลงไข
อุปกรณ์การเตรียมใจของพวกนั้นมันก็แค่ขยะ
ส่วนขยะมันก็คือขยะอยู่วันยังค่ำอ่ะ
เงื้อฉันรู้สึกขนลุกจนเหมือนมันจะบินออกจากร่างเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่พวกนายต้องการอะไรอ่ะ
ฉันใช้เวลาในการวิจัยกว่าห้าสิบปีปัญหาของพวกเธอน่ะมันก็แค่เรื่องจิ๊บจ้อย
ด็อกเตอร์และฉันจัดกันได้สบายปรือ
ฮะเมื่อคิดจะจัดการกับ monster การเตรียมใจและอุปกรณ์มันก็แค่เรื่องเหลวไหล สิ่งที่ดีที่สุดในการใช้แก้ปัญหานั่นก็คือสติปัญญาและ
ความอัจฉริยะใช่ไหมด็อกเตอร์มาเนเกอร์
อย่ามาแย่งบทพูดฉัน เอาละจงดูผลผลิตแห่งความอัจฉริยะของฉันได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว
อาจิมจึก
อะไรวะ
นี่อะไรวะน่ะ ซอยเหรอ
กันดั้ม
โปเกมอน
ยื้อยื้อกูไปเลยที่เหลือฝากด้วย
เฮ้ยลืมเก็บผ้า
เออไคจูบุกแล้ว
ไปซื้อน้ำปลาให้เมียก่อน เอาละจงดูนี่ให้ดี
เงื้ออะไรกันในเบียวเจ้าพวกนั้นฝึก monster ได้กันเหรอ
ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์นี้ลงไปมันก็จะเชื่อฟังคำสั่งฉันอย่างง่ายดาย จะกำจัด monster ก็ต้องใช้ monster ไม่จำเป็นต้องเสียแรงเสียเวลาเป็นเพื่อนหรือฝึกฝนมัน
ที่ต้องทำก็แค่กดปุ่ม
นั่นมันไม่ถูกต้อง นายกำลังล้ำเส้นอยู่นะ
ไม่ว่าจะถูกหรือผิดสิ่งนี้จะช่วยกำจัดเจ้าเซฟาโดมชั่วร้ายนั้น จงดูให้ดีนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของ
ยุคสมัยใหม่แห่งมวลมนุษยชาติ
แย่งบทกูอีกทีกูจะจับให้เซฟาโดมแดก
เอาล่ะถ้างั้นเราไปเริ่มการแสดงกันเลยดีกว่านะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย หรือว่าเจ้าพวกนั้นก็เป็นไรเดอร์ด้วย
นี่ใช่ซะที่ไหนล่ะเบียว
ในสายตาพวกเรามันไม่เห็นจะต่างกันตรงไหนเลยนี่พวกเธอก็ควบคุม monster เหมือนกันนี่
มันไม่เหมือนกันโว้ยฉันว่าเราต้องไปแสดงความแตกต่างให้พวกนั้นได้เห็นแล้วล่ะเพื่อน
ทำยังไงล่ะ
ไรเดอร์และมอนสตี้เชื่อมถึงกันด้วยสายสัมพันธ์ เราจะไปจัดการสายดูดนั่นด้วยสายสัมพันธ์ที่สุดยอดให้ดู
เออ
ทำไมกูรู้สึกว่าไม่เข้าใจวะ
เอาล่ะครับผมถ้ายังไง ผมขอหยุดไว้ที่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีมากจ้า